เหรียญนี้นะฮะถ้ามองผิวเผินนะครับคุณจะต้องมองว่าเป็นเหรียญที่มีหัวหรือว่าเป็นเหรียญนะครับนะก้อยๆเหรียญนี้นะครับนะจึงมีความเป็นไปได้สูงมากว่าอาจเป็นเหรียญนะครับที่ สวัสดีครับผมบุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะให้ทุกท่านนะครับได้ชมเกี่ยวกับเหรียญเหล่านี้ครับ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054067303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่
สำหรับเหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือเหรียญที่ FC ของเราส่งมาขายนะครับเนื่องจากว่า FC ของเรานะครับก็ได้ดูข้อมูลนะฮะเหรียญที่เราเคยประกาศรับซื้อมานะฮะทีนี้ก็นะฮะได้เอาเหรียญที่ตัวเองมีนั้นส่งมานะครับเหรียญนี้นะฮะถ้ามองผิวเผินนะครับคุณจะต้องมองว่าเป็นเหรียญที่มีหัวหรือว่าเป็นเหรียญนะครับนะก้อยๆนะครับซึ่งมีเหมือนกันทั้งสองด้านนั่นเองครับซึ่งผมก็ประกาศรับไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือความผิดปกติของเหรียญฮะซึ่งนะผมดูแล้วนะครับมีความผิดปกติอย่างหนึ่งก็คือฝั่งหนึ่งเนี่ยนะค่อนข้างที่จะชัดเจนนะลวดลายชัดเจนมากแต่อีกฝั่งหนึ่งเหมือนมีร่องรอยของการลบนะฮะมีร่องรอยของการลบและมีการปั๊มออกไปทำให้ไม่ชัดครับเพราะฉะนั้นนะฮะเหรียญนี้นะครับนะจึงมีความเป็นไปได้สูงมากว่าอาจเป็นเหรียญนะครับที่มีการพยายามทำมานะครับหรือว่านะเราเคยเรียกว่าเหรียญแห่งความพยายามนั่นเองฮะจะพยายามอะไรขนาดนั้นนะครับนะแล้วพยายามออกมานะครับเหรียญนั้นทำออกมาแล้วดูแล้วมันก็ผิดปกติอยู่แล้วนะครับนะแต่ตอนที่ตกลงราคานี่คือเวลาเขาถ่ายรูปมาเนี่ยจะมองว่าโอ้มันก็นะเป็นหัวหัวก้อยๆสองด้านเราจะเจอแบบถ่ายเบลอๆบ้างอะไรบ้างนี้ฮะทีนี้พอส่งมาปุ๊บปรากฏว่าผิดปกติแน่นอนครับแล้วเราไปดูได้อีกฝั่งหนึ่งนะครับแทนที่จะมีการปั๊มชัดๆนะเหมือนที่เรามีนะฮะกลายเป็นแบบว่านะจางๆบางๆนะผิวแทบจะเรียบเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเจอเหรียญแบบนี้นะฮะฟังให้ดีๆเลยว่าร้านปาหนันครับไม่รับซื้อครับแต่ถ้าคุณมีแบบสภาพที่ชัดเจนจริงๆนะทั้งด้านหัวนะครับนะอีกด้านหัวอีกฝั่งหนึ่งนะชัดๆนะใกล้เคียงกันหรือว่านะด้านก้อย2ด้านใกล้เคียงกันนะรับรองครับเราซื้อขั้นต่ำนะฮะราคาที่ 5,000 บาทครับถ้าสภาพสวยๆอาจได้ถึง 10,000 บาทเลยทีเดียวนะและบอกเลยว่าเหรียญรุ่นนี้มีการหลุดออกมาจริงๆนะผมเคยเจอสภาพที่นะผ่านการใช้ก็มีเหมือนกันครับส่วนสภาพที่ไม่ผ่านการใช้ผมก็มีเป็นตัวอย่างเก็บไว้ให้คนที่แบบว่านะฮะสงสัยว่าเฮ้ยมันมีจริงหรือเปล่าได้ลองมาส่องดูที่ร้านปาหนันของเราได้ครับมีตัวอย่างชัดเจนแน่นอนแต่ถ้าเกิดมีแบบนี้นะผมขอเตือนทุกท่านให้ระวังเลยนะฮะเหรียญนี้ส่งมาแน่นอนว่าผมจะต้องส่งกลับคืนไปให้เจ้าของและผมไม่รู้ว่าเจ้าของนั้นจะนำไปขายคนอื่นต่อหรือเปล่าก็ไม่ทราบแต่ผมได้เอามาให้ทุกท่านดูแล้วว่ารุ่นนี้นะครับต้องระวังให้ดีฮะนะฮะบางคนก็บอกว่าเหรียญรุ่นนี้อาจจะเป็นปลอมนอกกรมนะฮะเป็นปลอมนอกกรมเป็นการที่แบบว่าทำโดยการแกะบล็อกออกมาโดยใช้ บล็อกเลเซอร์ครับและช่วงนี้มีระบาดเยอะนะที่ส่งมาหาผมไม่ใช่เจ้าเดียวนะฮะส่งมาหลายเจ้านะครับส่งมาหลายเจ้าแล้วนะครับรูปแบบของเหรียญนั้นค่อนข้างใกล้เคียงกันไม่รู้ว่าที่ส่งมาเป็นญาติกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะฮะแล้วก็นะฮะส่งมานะที่ร้านปาหนันที่เดียวกันนะครับเผื่อได้ตังค์แต่บอกเลยว่านะครับนะของแบบนี้นะโอกาสที่จะลอดตาผมน้อยมากครับอย่าทำเลยครับและอย่านะไปหลอกคนอื่นเลยฮะเพราะว่าอาจจะทำให้คนอื่นนั้นนะครับนะเขาแจ้งความเอาผิดได้นะฮะหลอกลวงนะหรือทำของปลอมออกมาขายอะไรประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากเตือน FC ทุกท่านด้วยนะครับให้ระวังกันด้วยนะฮะมันมีทั้งของแท้และของปลอมครับเวลาโดนของปลอมเข้าไปจะเสียเงินฟรีเปล่าๆและร้านปาหนันยังไงไม่รับซื้อแน่นอนครับเพราะว่าที่ส่งมานี้นะครับนะก็ตกลงราคาไว้แต่ผมยังไม่โอนเงินแน่นอนจนกว่าจะได้เห็นของแท้นะครับแล้วก็พอมาเช็คแล้วปรากฏว่ามันไม่แท้นั่นเองครับใครมีเหรียญอยากจะขายนะครับเป็นเหรียญที่เราประกาศรับซื้อฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่หรือว่าถ้าใครถนัดทางไลน์นะครับอยากขายก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะ ID ไลน์ของเรา @ปาหนัน888ไม่เข้าใจยังไงโทรสอบถามก่อนได้ทาง 054-067-303 ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ